วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map El Gato Tower กันเย่ เราเป็นน้องแมวนะคะทุกคน อันนี้คือด่านของน้องแมวนั่นเองนะคะ อุ๊ยอ้าวผม อันนี้สามารถเปลี่ยนผมและเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะคะ ทุกคนเปลี่ยนหน้าตาก็ได้นะ แต่ว่า ตัวเรามันเหมือนใช้ชิปล็อกอะค่ะทุกคนและเราหันไปไม่ได้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เรามาเลือกทรงผมกันดีกว่าค่ะ ทรงผมก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ทรงนะคะทุกคน เราเอาทรง อะไรดีโอ้ยเพื่อน <laughs> เอาทรงนี้ละกัน ไม่รู้เข้าหรือเปล่านะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันหันไม่ได้อะเอาถอดก็ไม่ได้ โอเคค่ะเรามาเลือกชุดกัน อันนี้นะคะจะเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายแต่ชุดผู้หญิงส่วนใหญ่จะมากกว่านะคะทุกคน เอาชุดอะไรดีนะ อุ้ยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย ไหนดูสิ อ๋อใส่ไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ยเราเอาหน้าตาไหนดี หน้าตานี้หน้าตานี้เอาหน้าตานี้ดีกว่าโอเค <laughs> หันไม่ได้เอาเดี๋ยวนะทุกคนคะ คืออะไร เอา อะไรเนี่ย ก็คือนะคะด่านนี้มีสปริงด้วยนะคะทุกคนแล้วก็วิ่งเร็วนะคะ เราเอาไปก่อนละกันเผื่อเราตก โอเคค่ะถ้าไม่ให้ไปการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยไป้าย โอเคค่ะด่านนี้ไม่ยาวนะคะทุกคนด่านนี้ไม่ยาว อ่านว่าอะไรอุ๊ยเดี๋ยวทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย นั้นถือเป๊ปซี่ด้วยกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วิแต่ตลกอะ แล้วก็นั้นถือ ขนมปังใช่ไหม แล้วก็สระ อะไรกันครับเนี่ย หอคอยน้องแมวหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ไปนะคะทุกคน เราไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยทุกคน เสียวตกอีกแล้วอุ๊ยอันนี้น่ายักอันนี้มันเดินได้นะคะทุกคนแต่เราจะไม่เดิน คนอะไรเนี่ย นี่เป็นรูปหน้าน้องแมวนะคะทุกคน อันนี้โกงได้แต่เราจะไม่โกงเราจะ ไม่โกงนะคะทุกคนเราจะค่อยๆไป ฮึบ ฮึบ อู้น่ารัก อุ้ยน้องแมวร้องเพลงเหรอ <laughs> ร้องเพลงนี้ อุ้ยฮาโลวีนอุ้ยนักมายากลหรือเปล่า ใช่ไหมไม่รู้ <laughs> ฮาโลวีนนะคะทุกคน อุ้ย เซเลอร์มูนหรือเปล่าน่าจะเซเลอร์มูนนะ มันไม่เข้าเลย โอ้โห โอ้ น้องแมวสองขานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนแล้วก็ไปตามที่เขาบอกนะคะ อู้เพื่อน ฉันตกใจหมดเลยฉันตกใจเธอหมดเลย อ๋อเดินไปเลย เดินไปเลยนะคะทุกคนอันนี้คือเดินไปเลยนะมันคือล่องหนมีสะพานด้วย ก้อนเมฆเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ว้าว โอ้โห ใครมันจะไปได้ ค่อยๆไปนะคะทุกคนไม่ต้องรีบค่ะ อุ๊ฟอุ๊ฟอุ๊ฟ อุ้ยนี่น่ารัก คนชอบแมวต้องมาดูคลิปนี้นะคะทุกคนแล้วก็มาเล่นด่านนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยน้องกระต่าย เฮ้ยนี่มันน้องกระต่ายกับน้องแมว นี่นะหรือเปล่าไม่รู้ อีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย อู้ อ้าว <laughs> ทุกคนคะแล้ว ทุกคนคะเราถึง เส้นชัยแล้วค่ะเย้ เส้นชัย มีพรมวิเศษด้วยนะคะ อู้ ผมเช็ดเท้า ไม่ใช่ อุ้ยเมื่อกี้เราเห็นหน้าตัวเอง อุ้ยอะไรเนี่ย มันคือพรมเช็ดเท้าค่ะทุกคนที่บินได้พรมเช็ดเท้าบินได้ค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆนี่ไงทุกคนเราเห็นแล้วนี่ค่ะ FC พิลิต้าใครเป็น FC พิลิต้าบอกหน่อย <laughs> แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆนะคะทุกคนว้าว มีที่ตัก ทรงตักทรายแล้วก็มีอะไรเนี่ย โอ้แค่นี้เอง เราไปป่วนเพื่อนกันดีกว่าทุกคน ไปป่วนเพื่อนกัน อุ๊ฟ อุ๊ส โอเค เย้ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน ป่วนเพื่อนนะคะทุกคน <gasps> ออกติด โอ้ my god อ่ะตกช่วยฉันด้วย ฮึบแล้วก็เข้าไปเลย เย้ เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย